遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えてあの日描いた。
ก่อนที่วันนี้เราจะไปเริ่มกัน เรามาอัปเดตกิจกรรมกันก่อนครับ กิจกรรมใหม่กันก่อนนะครับ ก็คือกิจกรรมตู้ อีโว นะครับ เปิดคลัง เอ็ม พี สี่สิบ ปืนสกาไททัน ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ และปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมปักธงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนปักธงวันนี้ก็คือ แป๊บนึงนะครับ คนตอนนี้เจ็ดแสนแล้วนะครับ เจ็ดแสนแล้วนะครับทุกคนต่อไป เฮ้ย ต่อไปเป็นกิจกรรมท่าใหม่เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เราไปดูต้นคลิปกันเลยดีกว่าครับ อ่าไปครับ เราไปเริ่มกันดีกว่าครับ ช่วงนี้ผมจะกลับมาเป็นคลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ขออภัยด้วยผมไม่สามารถ stream ได้เนาะ แล้วก็ไม่ว่า stream ด้วย ก็คือหานานมากครับช่วงนี้สองสี่ อุ้ย ดีแป๊บเดียวมาแล้วครับทุกคน ไวมากครับ ใครเข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานคลิปที่สามนาทีเลยผมทำไม่ยาวมากๆ ก็ถ้าผมตัดต่อไม่ดีอะไรหรือว่าพลาดอะไร และมีเสียงรบกวนอะไรนิดหน่อยผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแดงสิบห้าดาวแล้วนะครับทุกคน ดันมาเรื่อยๆเลย
First blood. Double kill. Triple kill.
วันนี้ผมเก็บสามเลยนะครับทุกคน เพื่อนเราเหมือนจะเล่นเอออ่ะ เกมค้างเฉยเลยทุกคน อุ้ย damage เก้าร้อยเลยเนี่ย ไปครับเราไปอุ้ยมีจะอ้อมไปครับมีจะแบบ เกมค้างบ่อยมากเลยครับทุกคน
First blood.
โอ้แบตเตอรี่ถอดอีก ถอดยังวะ
ทุกคนนะตัวนี้ผมโดนหนักมากเลยมันไม่ยอมไป
โหร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมจะทำยังไงดี อืม โอ้ยเกมกระตุกอีกแล้วทุกคน
Double kill. Double kill.
ทุกคนทำไมไม่ตายอ่ะ เฮ้ย ไม่โหลดครับทุกคน ผมแบกนะเนี่ยตอนนี้ผม damage สองพันแล้ว ห้าคิว โอ้ยทุกคนทำไมเกมมันกระตุกจังเลยครับผมจะต้องรีเซ็ตใช่ไหม
First blood. Double kill.
โอ้ยทุกคนดูเน็ตผมนะ มันแย่แค่ไหน
Triple kill.
ขอบคุณครับอ๋อทุกคนครับเราเจอคนสุดครับ อย่างนี้เราต้องแอคกลับครับทุกคน เราจะยังไม่ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับนี่ขนาดผมรีบเออรีบอัปเดตกิจกรรมนะครับเนี่ยหกบัญชีเนี่ย โหดมากทุกคนนี่ขนาดเราเพิ่งเกมไปแค่สามรอบอย่างเดียวทุกคนเพื่อน Diamond ไอ ดี แล้วก็แดงหลายดาวมากแต่ที่ผมเออเพื่อนเบอร์สามผมตึง น่าจะรอดครับ นี่มันจะดาวแล้ว
ตามมา
ทำไมเพื่อนผมไม่ยอมมาทุกคนเพื่อนไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ
First Double kill.
ขอโทษ
ผมยิงไปเจ็บขนาดนั้นแล้วผมไม่ยอมตาย พอเจอเพื่อนที่ไม่เคยเล่นแล้วดูดิครับจะเป็นเสีย รอบหน้าผม report แล้วนะ คือฉันศพไม่พอนี่ซ้ำทุกรอบเลยนะครับซ้ำไม่หยุดเลย สำคัญก็ยังพอว่าครับนี่ซ้ำสองรอบเลยนะทุกคน ซ้ำไม่หยุดเลยนะครับทุกคนซ้ำยังว่าเล่นเลยนะ อย่างนี้เราต้องเอาคืนแบบเราจะไม่ยอมซ้ำศพนะครับ ไม่ก็เราจะซ้ำกลับนะครับทุกคนถึงไม่ก็ report อย่างเดียวครับถ้าเกิดเราแพ้นะครับ เฮ้ยผมจะตาย
First blood.
ช่วยด้วย
คือใคร ชิ้นศพคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ครับ ผมชอบชิ้นศพ ไม่ใช่คนนี้ครับทุกคน ทำไมเราชอบซ้ำศพจังเลย ไม่ใช่คนนี้ครับแสดงว่าคนล่างสุดนะผม report ไปเรียบร้อยแล้ว นี่คนนี้ใช่ไหมนี่ นี่ครับคนนี้เลยครับทุกคน ดูไว้เลยนะครับ แคปเอาไว้เลยชื่อคนนี้เกียนซ้ำศพครับทุกคน ครับเกียนครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมไปทำกิจกรรมใหม่กันด้วยนะครับกิจกรรมกับธงกิจกรรม อีโวนะครับก็อีกรรมหมวกนี้เลย แล้วก็ Happy New Year ชุดนี้ก็อย่าลืมมาทำมันด้วยนะครับเพราะว่ามันหมดแล้วแต่ว่ามันมีชุดแบนเนอร์เรื่องครับทุกคน นี่ <laughs> มาทำเต้นนะทุกคน แล้วก็ปืน Uzi ในตู้ปืนนะครับแล้วก็ อีโวตามที่ผมบอกเลย มี เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ เอ เค นะครับ สกาไททันนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ชุดเก่านะครับที่ยังไม่หมด แล้วก็สิงโตหน้านะครับสิงโตหน้าในวันนี้นะครับส่วนโกเลเว่นก็จะเป็น ก็จะเป็นชุด เดิมนะครับแต่ว่าอีกประมาณสิบเอ็ดวันก็จะมีชุดใหม่เข้ามานะครับตอนนั้นเป็น แดนซาร่าซาฮาราแดน ละอุครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ติด